อยู่กับเครื่องเล่น Core Fitness ครับกับ Lat Pulldown Machine ครับรุ่น TB10 ครับเครื่องบริหารกล้ามเนื้อหลังครับโดยเจ้าตัวนี้นะครับยังสามารถเล่นได้ 2 ท่าครับทั้งท่า Lat Pulldown แล้วก็ Sister Row ครับ และยังมีแผ่นน้ำหนักทั้งหมด 100 กิโลกรัมครับที่ยังสามารถปรับน้ำหนักการเล่นได้อย่างมั่นใจครับโดยเจ้าตัว TB10 ครับจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 103 เซนติเมตรครับความยาวอยู่ที่ 193 เซนติเมตรครับและยังมีความสูงอยู่ที่ 230 เซนติเมตรครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูการสาธิตวิธีการเล่นของเจ้าตัว TB10 กันได้เลยครับ